สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอิเหนาไม่เหงาแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย ตอนที่ 4 หน้าที่ 54 แล้วก็ 55 ค่ะ ผู้แต่งของเรานะคะ คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระนามเดิมคือพระองค์เจ้าวาสุกรีค่ะ โดยสมาชิกของกลุ่มอิเหนาไม่เหงาแล้วนะคะ ได้แก่ดิฉัน ภัทรนิดา ยี่โถ เลขที่ 25 ทำหน้าที่แปลบทประพันธ์ค่ะ
ดิฉันสิริกร ศรีเข้ม เลขที่26ทำหน้าที่ทำสไลด์ค่ะ
ดิฉันนางสาวชวัลญา รสานนท์ เลขที่30 แปลบทประพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาววชิรญา เสถียรวาณิช เลขที่35 แปลบทประพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญวลัย กาหลง เลขที่37ทำหน้าที่แปลบทประพันธ์ค่ะ
วิชาภาษาไทย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษาที่ 2568 นำเสนอครูทัศนียิ้มอยู่ค่ะ
แปลบทประพันธ์นะคะ พระมหาอุปราชาทรงสดับคำโหร ก็ทรงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พวกโหรอาจจะทูลเพื่อให้คลายกังวล ทรงคิดถึงพระราชบิดา จึงมีพระทัยโศกเศร้าโหยไห้ ถ้าพระราชบิดาจะทรงสูญเสียพระโอรสแก่ข้าศึกพระองค์ จะทรงเจ็บพระทัยเป็นทุกข์ใหญ่หลวงขนาดไหน ราวกับว่าทรงสูญเสียแขนทั้งสองข้างไป
ในการรบกันพระนเรศวรผู้เป็นศัตรู ใครจะสามารถออกมาสู้รบได้ คงจะต้องเสียแผ่นดินมอญ คงพินาศย่อยยับ เพราะไม่มีผู้กล้าหาญจะสู้ได้ น่าสงสารพระราชบิดาที่ทรงเปล่าเปลี่ยวและโศกเศร้าพระทัย พระองค์ทรงพระราชภาพมากแล้ว เกรงว่าทรงจะเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้ในศึกสยามครั้งนี้
การศึกสงครามในครั้งนี้เป็นที่หนักใจหนักหนา พระองค์ทรงหนาวเหน็บพระทัย หากต้องตายไปในสนามรบ ใครจะนำร่างกลับไป ศพคงจะถูกทิ้งไว้ไร้คนเผาเป็นแน่ พระบิดาคงประทับอยู่ในพระนครเพียงลำพัง พระองค์คงไม่มีใครเป็นคู่คิดในยามศึกสงคราม ในการจะริเริ่มดำเนินการศึก พระองค์คงคับแค้นพระทัยเป็นแน่
แปลบทประพันธ์ พระคุณของพระราชบิดามีมากเท่าผืนแผ่นดินเต็มตลอดไป ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง พระองค์ทรงให้ชีวิตให้การชุบเลี้ยงจนเติบใหญ่มา เกรงว่าลูกจะไม่ได้กลับมาตอบแทนพระคุณ
แปลคำศัพท์นะคะ จื่อสร้อยหมายถึงคลายความเศร้า นฤบดินทร์หมายถึงจอมกษัตริย์ในที่นี้คือพระเจ้านันทบุเรง ปิตุเรศหมายถึงบิดา เฮี้ยนหมายถึงหมดไม่เหลือ ระทดหมายถึงสลดใจ มีจิตใจหวั่นไหวเพราะความโศกสลด ดัสกรหมายถึงศัตรู มอญ หมายถึง ชนชาติมอญ แผ่นดินมอญ ภูธเรศ หมายถึง พระเจ้าแผ่นดิน อุระ หมายถึง อก ราชรัณ หมายถึง ต่อสู้ รบ ครัน หมายถึง เต็มที่ มาก บพิตร หมายถึง กษัตริย์ องค์พระมหากษัตริย์
สรุปเนื้อเรื่องนะคะ สรุปคือพระมหาอุปราชาแม้จะได้สดับคำพยากรณ์จากพวกโหรก็ยังทรงเชื่อเพียงครึ่งหนึ่ง เพราะทรงคิดว่าพวกโหรอาจพูดเพื่อให้พระองค์คลายความกังวล แต่เมื่อทรงรำลึกถึงพระราชบิดา ก็ยิ่งเศร้าและเป็นห่วงว่า หากพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ในศึก พระราชบิดาจะต้องโศกเศร้าเพียงใด ราวกับสูญเสียแขนทั้งสองข้างไป
พระมหาอุปราชานะคะ ทรงหนักพระทัยต่อการศึกครั้งนี้ เพราะเกรงว่าหากสิ้นพระชนม์กลางสนามรบก็อาจไม่มีผู้พาไปประกอบพระเพลิง และพระราชบิดาจะต้องอยู่ตามลำพัง ไม่มีผู้ใดเป็นที่ปรึกษาเรื่องศึกสงคราม พระองค์ทรงสำนึกในพระคุณของพระราชบิดาอย่างล้นเหลือ แต่กังวลว่าจะไม่มีโอกาสกลับไปตอบแทนพระคุณนั้นได้
คำถามนะคะ 1. เหตุใดพระมหาอุปราชาจึงทรงเป็นห่วงพระราชบิดามากเป็นพิเศษก่อนออกศึก 2. ภูทะเรศหมายถึงอะไร ขอบคุณมากค่ะ